จ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าวันนี้มาดามอีสานพาพี่น้องมากันมาเขาคั่วจ้าพี่น้อง วันนี้ฉันจะมาแกงดอกฟันสิงโตนะจ๊ะเนาะหรือว่าหยอดมีก่อนมีหยอดน้ำจ้าหยอดฟันสิงโตนะจ๊ะเนาะ นี่ประโยชน์หลายจ้ะพี่น้องมาดามอีสานสิใส่น้ำมันนะจ้ะ แกงบ้านๆพี่น้องนะจ๊ะ ใส่น้ำมันอัน olive oil นะจ๊ะเนาะ ใส่ไปจ้ะมาดามอีสานมันหอนนะจ๊ะ เปิดไฟแล้วมาดามอีสานสิใส่อันจ้าพี่น้อง <coughs> อันนี้จ้า พริกกระเทียมจ้ามันไม่กระเทียมพริกกันหอมแล้วก็ตะไคร้จ้ามาดามอีสานโขลกเรียบร้อยจ้าพี่น้องแบบนี้จ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะแกงเหล้าพี่น้อง แกงเหล้าใส่ปลาแดกเนี่ยจ้า อันดอกฟันสิงโตมาดามอีสานเก็บมาเมื่อวานจ้ะพี่น้อง จ้ะ สิแกงใส่หมูจ้า ผัดไปมันหอมนะจ้ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่จ้ะเดี๋ยวขอเบิ่งไกลๆจ้ะ เห็นบ่จ้ะจ้ะพี่น้องมันหอมนะจ้ะเนาะกับมะนาวใส่มันหมูไปจ้ะ ใส่ หมูสามชั้นละพี่น้องจ้ะใส่ไปจ้ะมะนาวสามหั่นหน่อยๆจ้ะเนาะ ใส่ไปจ้ะ เฮ็ดกินบ้านๆพี่น้องเฮ็ดกินเองนะจ้ะเนาะพี่น้อง แกงลาวปลาแดกบ้านเฮาจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่เป็นแบบ นี่เป็นมะนาวอีสานตั้งกล่องมันมาจากไหนบ่จ้ะก็ใส่ใบมะกรูดบ้านมะนาวอีสานเนี่ยจ้ะ ใส่ไปจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะเฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกิน ขัวไปจ้ะ ขัวไปนิดนึงแล้วมะนาวอีสานเพียน จ้ะพี่น้องใส่เลย ปลาแดกจ้ะ ใส่ปลาแดก ใส่ผงนัวแล้วจ้ะเนาะใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังจ้ะใส่กุ๊กไก่ก็ได้จ้ะแต่ว่า อาหารอีสานใส่จ้ะอาหารอีสาน กับบ่ใส่นี่จ้ะขัวไปพี่น้องจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่จ้ะใส่เริ่ม ขัวไปพี่น้อง ขัวไปแล้วจ้ะมะนาวอีสานกระเทียมจ้ะพี่น้อง รอให้มันนั่นกันนะเนาะ หมูมันสุกแป๊บนึงมะนาวเติมน้ำจ้ะ เติมน้ำลงไปจ้ะรอให้มันเดือดแล้วจ้ะเนาะนี่จ้ะผักมะนาวอีสานผักฟันสิงโตจ้ะพี่น้องหรือว่าหยอดฟันสิงโตนะจ้ะเนาะที่มาอีสานเก็บเมื่อนั้นจ้ะพี่น้อง สรรพคุณหลายๆพี่น้องมันจะออกรสขมนะจ้ะเนาะ รสขมสรรพคุณหลายอย่างจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ น้ำอีสานนั่นเก็บมาก็มาเลือกเอาแต่หยอดมันจ้ะ หยอดมาแกงนะจ้ะเนาะแล้วก็มีดอกน้ำจ้ะดอกมันบ่ไข่หลายไหมจ้ะนี่ ประมาณนี้ดอกประมาณนี้จ้ะแล้วก็มาได้ใส่มาแกงผสมกับนี่จ้ะ อันผักกาดหินนะจ้ะเนาะ แกงใส่อันนี้จ้ะปลาแดกอันปลาแดกบ้านเฮาจ้ะพี่น้องหมูสามชั้นจ้ะ แกงอันยอดอันฟันสิงโตใส่หมูสามชั้นเดือดแล้วจ้ะพี่น้องด้านกระเทียมจ้ะพี่น้อง อันใส่อันยอดฟันสิงโตล่างนะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปจ้ะมันบ่หลายเป็นหยังพี่น้องมันบ่หลายพี่น้องมันอาจารย์เลยผสมมันนั่นจ้ะ เลือกเก็บมาคือจังหวะเนี่ยหลายจ้ะมันดอกใบมันแก่มันอาจารย์บ่เอาจะใบอ่อนนะจ๊ะเนาะ ใบแก่มันสิขมแห้งพี่น้องใบอ่อนกับบ่ไข่ปานใดจ้ะแต่ดอกมัน เขาบอกเอาหากมานำจ้ะ <coughs> น้องไม่ได้ไปสานั่น เพิ่นว่าเอาหากใส่นำแต่ว่าไม่ได้สาบาง จังไหนกูจ้ะลองกินใบมันจ้ะ มันสิออกรสขมพี่น้องนี่จ้ะใส่เต้นนี่จ้ะพี่น้อง แกงแบบเอารสชาติของมันยอดมันจ้ะยอดฟันสิงโตนั่นจ้ะเนาะนี่จ้ะพี่น้องเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยว นี่จ้ะพี่น้อง หอมหอม เดี๋ยวซิมมึงจ้ะมาได้ปรุงรสเลยจ้ะบ่มีหยังพี่น้องปลาแดกแป้งนัวแค่นั้นจ้ะปลาแดกชูรส นี่จ้ะ แกงลาวๆแกงปลาแดกบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง มันจะออกขมๆเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แซ่บจ้ะ <coughs> มันนัวพี่น้อง ไว้ใส่ข้าวคั่วได้จ้ะบ่ใส่ข้าวคั่วดอกจ้ะไว้ใส่กับบ่ใส่จ้ะแกงแบบนี้มันข้าวคั่วบ่มีจ้ะพี่น้องข้าวคั่วหมด จ้ะได้รสชาติได้จ้ะเนาะ มันเดือดแป๊บนึงจ้ะมันเดือดแล้วก็มานั่งการใส่ผักชีแล้วก็จะขึ้นเลยจ้ะเดี๋ยวเข้าไปกินกันนะจ้ะเนาะพี่น้อง แกงอันหมูจ้ะแกงอันก็เดี๋ยวก่อนหมูสามชั้นใส่ ยอดฟันสิงโตพี่น้องนี่จ้ะ นี่จ้ะมีข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมาจ้ากินข้าวตากแดดพี่น้อง นี่จ้ะนั่งอยู่สวนหลังบ้านกินข้าวตากแดดจ้ะบรรยากาศดีดีพี่น้อง มาจ้ากินน้ำกันพี่น้อง กินมันบ้านนั่นจ้ามานี่จ้า แซ่บ ออกขมๆพี่น้อง ขมจ้ะ ขมน้อยๆขมอำลำอำลำแซ่บจ้ะพี่น้อง มาจ้า นี่กินข้าวเช้าแล้วจ้ะเนาะ แดดดีดีจ้ะพี่น้อง แดดดีครับ หอม หอมตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะแค่นี้จ้ะ เป็นบ้าน พี่น้อง น้องบ้าน ขมอำลำพี่น้อง มันกรอบดีดีพี่น้อง มันเข้าตากแดดพี่น้อง ประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง บ้านเฮาก็ไปเฮ็ดยาหากไปเฮ็ดที่ซ่านั่นจ้ะเนาะ บ้านนะบ้านมาดามอีสานหลายหลายพี่น้อง แต่ห่วงสิมาดามเก็บกินแต่โดนละจ้ะมันกรอบขมๆแม่พี่น้องอำลำอำลำ มันเข้าตากแดด แดดดีพี่น้อง ขมอยู่จ้ะแต่ว่าขมขมเหมือนขมบอ แบบ รสชาติเนาะจ้ะเนาะขมบอแห้งถึงกับผักกัดอัน ผักขี้เหล็ก แต่มันหอมพี่น้อง ใบมันหอมหอม หอมจ้ะ เจ้าใบค่ะเอาหากมันพี่น้อง เอาหากมันจ้ะ ใส่ลงไปนั่งสิขมแห้งจ้ะ อันนี้ขมแสบพี่น้องขมแสบขมอำลำ กินอยู่หลังบ้านพี่น้อง นกก็มีนะ บรรยากาศดี บางคนบางหัวจ้ะนะแม่อาจารย์เป็นคน <coughs> ศรีสะเกษนะจ้ะ อำเภอราศีสไลย น้องมันอยากหูจ้ะเนาะ แต่มาดามอีสานมาอยู่อเมริกา จ้ะมัน อเมริกาแต่15-16 ปีจ้ะพี่น้อง เป็นแบบนี้จ้ะเป็นบ้านๆเป็นชีวิตบ้านๆพี่น้อง กินบ้านๆเฮ็ดหยังบ้านๆจ้ะเนาะ กินฮอดบ้านพี่น้อง ครั้งแรกจ้ะเดี๋ยวติดใจพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะพี่น้องลองไปเมนูจ้ะจ้ะ ใส่ข้าวคั่วก็ได้จ้ะจะมาดามอีสานบ่ใส่ อยากได้รสชาติของ ยอดฟันสิงโตนะจ้ะเนาะ บางคนมันก็กินบ่ได้นะจ้ะพี่น้อง แต่มาดามอีสานเนี่ยว่า ก็ บ่ถึงกับขมแห้งนะจ้ะ ก็ขม แต่มันขมอยู่จ้ะ ขมอยู่แต่ว่ากับ ขมแสบนั่นแหละเนาะ พี่น้อง แสบแห้ง กินผู้เดียวพี่น้อง แสบผู้เดียว เนี่ยจ้ะ ของกินมันก็หาง่ายนะพี่น้องว่าแต่มีเงินซื้อจ้ะ งานสิบ่สดส่ำบ้านเฮา แต่ว่าก็พอกินได้แล้วจ้ะเนาะ พอหากินฮอดบ้านจ้ะ พี่น้อง แซ่บจ้ะ ถึงจ้ะพี่น้อง มาดาม ก็คลิปวิดีโอเนี่ยก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วจ้ะ มาดามอีสานสิฟ้าวกินพี่น้อง แล้วก็สิออกไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ แล้วก็อาจารย์ก็ฝากพี่ฝากน้อง อันแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์มาดามอีสานให้ด้วยจ้า เดี๋ยวพ้อกับมาดามอีสานในวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วยจ้า